สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะเจาะลึกรีวิวของ Ruger SR9 รุ่นปี 2025 ปืนพกที่ยังคงสืบทอดมรดกของ Ruger ในการผสมผสานดีไซน์ที่เพรียวบางกับความน่าเชื่อถือได้ทันทีที่มองจากภายนอกก็เห็นได้ชัดว่า Ruger ปรับปรุง SR9 ให้ทันสมัยขึ้นตัวปืนมีโปรไฟล์บางพร้อมโครงตัวเรือนโพลิเมอร์ที่น้ำหนักเบาทำให้พกพาสะดวกแม้ใส่เป็นเวลานานในขณะที่ยังคงความแข็งแรงทนทานสำหรับการใช้งานหนักๆสไลด์สแตนเลสได้รับการเคลือบพื้นผิวแบบแมตต์ที่ไม่เพียงแต่ดูมีสไตล์แต่ยังทนต่อการสึกหรอและการกัดกร่อนได้ดี ช่วยยืดอายุการใช้งานโดยรวมต่อมาถึงเรื่องสมรรถนะ SR9 ได้รับการยกย่องมาตลอดเรื่องความแม่นยำและการควบคุม และรุ่นปี 2025 ก็ยกระดับขึ้นด้วยระบบทริกเกอร์ที่ปรับปรุงใหม่ให้การแยกการตอกสะอาดขึ้นและการรีเซ็ตเร็วขึ้น ช่วยให้ผู้ยิงสามารถยิงต่อเนื่องได้คล่องขึ้น แนวแกนลำกล้องที่ต่ำช่วยลดการสะบัดปากกระบอกทำให้ปืนคงที่และแม่นยำเมื่อต้องยิงต่อเนื่อง และเมื่อจับคู่กับด้ามจับที่สรีรศาสตร์ดีขึ้นพร้อมพื้นผิวแบบใหม่ก็ให้การยึดที่แน่นขึ้นแม้เมื่อมือเปียกหรือสวมถุงมือ จุดขายเฉพาะตัวของ Ruger SR9 คือการผสมผสานระหว่างความบางกับความจุแมกกาซีนที่สูง มันมาพร้อมแมกกาซีนแบบ double stock ที่บรรจุกระสุน 9 มิลลิเมตร ได้ถึง 17 นัดในขณะที่ยังคงโปรไฟล์ที่สะดวกต่อการซ่อน พ่วงด้วยฟีเจอร์ความปลอดภัยแบบรวม เช่นเซฟแบบใช้งานได้ทั้งสองข้างความปลอดภัยที่ไกและตัวบอกว่ามีลูกกระสุนในรังเพลิง ซึ่งทำให้ปืนนี้เป็นมิตรต่อผู้ใช้ทั้งผู้ที่มีประสบการณ์และผู้เริ่มต้น Ruger ยังเพิ่มความสามารถให้รองรับแผ่นติดออฟติก Optic Ready ซึ่งเป็นการเพิ่มเติมที่น่ายินดีสำหรับผู้ที่ชอบติด Red Dot เพิ่มความทันสมัยให้แพลตฟอร์มในแง่ของราคา Ruger ยังคงวางตำแหน่งรุ่นนี้ให้อยู่ในช่วงราคากลางทำให้เข้าถึงได้ง่ายเมื่อเทียบกับคู่แข่งที่ให้ฟีเจอร์ใกล้เคียงกันแต่มีราคาสูงกว่า การผสมผสานระหว่างความคุ้มค่าสมรรถนะและความน่าเชื่อถือของตัวปืนทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดปืนพกที่แน่นขนาดทุกวันนี้ สรุปแล้ว Ruger SR9 รุ่นปี 2025 เป็นปืนที่ครบเครื่องผสมผสานสไตล์สมัยใหม่สมรรถนะดีและฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ไว้ใจได้ไว้ในชุดเดียว ไม่ว่าคุณจะมองหาปืนพกสำหรับซ่อนพก ปืนป้องกันบ้านหรือปืนสำหรับยิงเล่นที่สนาม SR9 ก็พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นตัวเลือกที่หลากหลายและเป็นมิตรกับงบประมาณ โดยไม่ลดทอนคุณภาพ Ruger ยังคงนำเสนอปืนที่ผู้ยิงวางใจได้ และ SR9 ยังคงเป็นตัวอย่างที่ดีของปรัชญานั้น